สวัสดีครับผมไม่ได้เจอกันนานเลย นับตั้งแต่อนิเมชั่นครั้งที่แล้ว ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่าประเภทของนักวาด ใช่ เราก็จะมาเล่าประเภทของนักวาดกัน ก่อนที่จะไปรับชมคลิปอนิเมชั่นของผม ผมก็ขอเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ใช่ครับ ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็การกดติดตาม กดแชร์ หรือกดทุกปุ่มที่มีเลย ใช่ แค่นั้นแหละครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม หลังๆมานี้ผมอาจจะท้อแล้วก็เศร้าสักหน่อย เพราะว่าผู้ติดตามที่ YouTube นะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงยังไงใช่ไหม คือแบบมีผู้ติดตามขึ้นเพิ่มหนึ่งคน มันก็จะลดหนึ่งคนอยู่เงี้ยไปเรื่อยๆ ผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเขาแกล้งผมเล่นหรืออำผมเล่นอะไรกันแน่นะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า นักวาดประเภทแรกก็คือนักวาดประเภทฝึกหัดหรือนักวาดฝึกหัดนั่นแหละครับ อัตราการพบเจอสูงก็คือแบบคนที่อาจจะเป็นมือใหม่แล้วฝึกหัดอยู่เงี้ยก็อาจจะมีสิทธิ์ที่เจอพวกเขาสูงนะครับผม ทักษะการวาดของพวกเขาก็จะอยู่ในระดับฝึกหัดหรือค่าเริ่มต้นนั่นแหละครับ เปรียบเทียบกันได้เลย ใช่ เป๊ะ นักวาดประเภทที่สอง นักวาดประเภทที่สองก็เป็นนักวาดทั่วไปนะครับผม ใช่ อัตราการพบเจอเขาก็อยู่ในระดับทั่วไป การวาดของเขาก็อยู่ระดับพอใช้ได้ งานวาดก็สวยพอดีพอใช้ได้ ใช่ครับ แล้วก็ทักษะการวาดก็คือพอใช้ได้ดูสวย ก็ในสายตาผมผมก็มองอย่างนี้เนาะ นักวาดประเภทที่สาม นักวาดประเภทที่สามนี่ก็ถือว่าเป็นระดับที่ผมบอกเลยว่าผมก็ยังอิจฉา ใช่ นักวาดระดับโปรหรือเทพ อัตราการพบเจอเขานี่ก็ยากนะครับ ถ้าไม่เข้าถึงจริงๆ ใช่ครับ ลงงานทุกเกือบทุกวันนะ แล้วก็วาดโคตรสวยโคตรๆอ่ะ เออ มีคนชอบผลงานเยอะ มีเงินจากการวาดก็คือการอุดหนุนหรือการโดเนทอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทักษะการวาดนี่คือขั้นเทพ ลายเส้นสวย อื่นๆอีกมากมายนะครับผม ที่เกิดขึ้นกับนักวาดขั้นเทพ ใช่ ผมก็อยากเป็นอยู่เหมือนกัน เออ นักวาดเฟอร์รี่ นักวาดเฟอร์รี่นี่คือเป็นนักวาดที่ไม่สามารถพบเจอได้เลยอ่ะ ถ้าไม่เข้าถึงจริงๆนะครับ คือไม่สามารถที่จะเจอได้ถ้าไม่ดูช่องนี้ หยอกหยอกนะครับผม คือดูอันอื่นก็ได้ก็จะเจอแล้วแต่บางคนที่จะหามันนะครับ อัตราการพบเจอสายวาดประเภทเฟอร์รี่นี่คือเป็นไปได้ยากมากที่นักวาดจะเข้าถึงถ้าไม่รู้จักเฟอร์รี่ ใช่ ทักษะการวาด วาดสวยคือระดับขั้นเทพผลงานดี น่ารักแล้วก็ระดับมือโปรเหมือนกันถ้าคนวาดสวยนะ ใช่นะครับผม นักวาดลำดับสุดท้ายก็คือนักวาดอนิเมะนี่จะพลาดไปไม่ได้กันเลยทีเดียว คือนักวาดอนิเมะที่ไปไหนก็เจอนะครับอนิเมะ ถ้าใครรู้จักอนิเมะก็จะรู้นะครับว่านักวาดอนิเมะเป็นยังไง อัตราการเจอนี่ก็ทั่วไปนะครับ เป็นสายวาดอนิเมะนี่ค้นพบได้ง่ายอยู่แล้ว ใช่ ระดับวาดก็คือระดับด้อยไปจนถึงขั้นเทพ ด้อยนี่ก็อาจจะผมขอไม่พูดถึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเป็นพวกบูลลี่หรืออะไรประมาณนี้ คือก็จะเจอประมาณว่าจากด้อยไปถึงระดับขั้นเทพนี่ จากระดับด้อยผมก็ว่ามันก็ดีนะ ใช่ผมระดับขั้นเทพนี่จะสวยขนาดไหน ก็ไม่ต่างอะไรจากการดูอนิเมะเลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนั้นเลย ทักษะการวาดเขาก็จะวาดสวยดูดี ลายเส้นบางสวย สีสันสวยงามอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มันก็มีหลายอย่างอะเนาะ ใช่สำหรับสายวาดสายนี้ครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับแอนิเมชันของผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม ใช่ครับผม กดแชร์ด้วยยิ่งดี หรือกดบันทึกไว้ด้วย ใช่ เพื่อเรียนรู้จากผมด้วย ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเนาะ ผมถึงจะไม่ได้ท้อไม่ได้เศร้า ถึงผมจะท้อจะเศร้ามันก็เป็นแรงปลุกใจให้ผมกลับขึ้นมาทำอีกเหมือนเดิมได้อยู่ดี แต่มันจะเป็น คือมันจะเป็นไฟแค้นของผมนะ ผมเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรประมาณนั้นก็ช่างเถอะครับ ไม่ ไม่จำเป็นต้องสนผมก็ได้ การที่ผมทำแอนิเมชันนี่ก็ทำตัวคนเดียวนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปแอนิเมชันคลิปหน้าผมจะทำออกมาตลอดครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรผมก็จะมาทำอยู่ตลอด ใช่ครับ ผมหวังว่าทุกคนจะชอบการทำแอนิเมชันของผม แล้วก็จะกดติดตามผมนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วย ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ ใช่ครับผม ถ้าใครดูจบก็ขอให้ดูจบนะครับ ใช่ครับผม ก็อยากให้รู้ทั่วถึง ผมอยากให้แบบช่องผมดังอะไรไวๆอย่างเงี้ยเหมือนกัน เพราะว่าทุกคนเป็นหมดแหละครับ ชอบโปรโมทชอบอะไร มันมีหมดครับผม ใช่ครับ ก็วันนี้สวัสดีครับผม บาย เจอกันใหม่